บัดนี้ข้าพเจ้าได้สมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดให้ตายนะมันธนายนะวิภูสนายะยาวะตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาสัพพสังฆานิกัตตวานลปันตเถ ทักขิเนวตุสัพพมังคลังลักขันตุทิตวามุนินโทตันเตสัสสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุจกังวิบุตทังมหิติงบุตเตละเทละปุจเกนะสมาปยันโตอิโทปเตสวิตินาจิตวาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตาปัลลังเกสีเสปตวิโปภะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปปปัตโตปะโมทติสุนัขขัตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโทจะสุยิทังพรหมจาริ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ สมปรารถนาทุกประ ผมผ้าให้มารอที่สวนป่าที่นี่เลยนะครับผม
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ได้ร่วม อานิสงส์ที่อาตมา อาตมาก็มีใส่บาตรองค์เทพ กับข้าวไม่ต้องห่วงเลยนะ นะกับข้าวเพียบฉันมื้อนี้ได้ตังค์ นะถ้าพูดถึงจะฉัน
อ๋อเอาเลยครับ มาฉันเลยได้เอ้ยด้วยก็เป็นเจ้าภาพ นะครับ ร้านวาซิบะ โอ้ประกาศหน่อยเลยโอ้ยแทนที่จะถวาย นะเพราะว่าการสร้างทานบารมีทั้งหลาย นะก็ปราบอริยพ่ายพันตำรวจโทเพชรดีปัตนัยคุณบุญเวศคุณยิติมาเจริญชัยพระบุตรธิดาและหลานนะพัชชาสีฟ้านะครับแล้วก็คุณทำบุญตักบาตรทำด้วยความตั้งใจให้ แล้วก็มีคุณเลิศมีมาคุณสุวรรณสารนันท์คุณประเทืองสุนสุขคุณยุพินสุศรีคุณสุทธิสาตุลดิตคุณหมอนไพสุวรรณครูดิศักดิ์รัตดาขันถมคุณสุทินีเด็กหญิงจุมามาทำข้องคุณวิทยาคุณกนกภาพแสดงวัตถุประสงค์ได้นะครับนามือละสามพันบาท ไปครับว่า